ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาฮานอยนะคะ มาลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้ จัดทำจัดสร้างเพื่อ เป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศเวียดนามเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมแล้วก็รับฟังทางช่องของนาคไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนอยพิเศษก่อนนะคะ นอยพิเศษเมื่อวานนี้ออก962เลขล่าง82 962เลขล่าง82มาที่ตัวกันนะคะเพื่อนๆในพี่ อันนี้หลุดนะคะอันนี้ก็คือหลุดนะคะอันนี้2มานะคะ7กับ5อันนี้หลุดนะคะ7กับ5เข้า2สูตรนะคะเพื่อนๆในพี่เข้า2สูตร หลุด5สูตรเลยนะคะใช่ไหม1 2 3 4 5ใช่ เข้า2สูตรหลุด5สูตรนะคะเพื่อนๆที่ดูนะ วันนี้นะคะวันนี้เด่นไปที่0กัน2นะคะ แล้วก็6กับ9ชน3สูตรนะคะแล้วก็2ก็คือ1 2 2ชน2สูตรนะคะ0 1 2 3 0ชน3นะคะ คือตอนนี้นะคะเพื่อนๆพี่เราดูนะคะว่าสูตรไหนที่ของเขาเดินดีเนาะ ถ้าสูตรไหนที่เดินดีเราก็ยืนไปที่สูตรนั้นนะคะแต่เมื่อวานนี้ก็หลุดเยอะนะคะเนาะ แต่นานๆมันก็จะหลุดอย่างนี้สักครั้งนะคะไม่ได้หลุดบ่อยนะคะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือนอยพิเศษนะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็อันนี้คือนอยปกตินะคะเมื่อวานหวยออก793เลขล่าง18นะคะนี่มาที่ตัวกัน7อันนี้เข้าที่3อันนี้1อันนี้4กับ5อันนี้6กับ9เข้าที่9เข้าที่3 5กับ2อันนี้หลุด อันนี้เมื่อวานนี้หลุด2สูตรนะคะหลุด2สูตรเข้าไปที่5สูตรนะคะหลุด2สูตรเข้าไปที่5สูตร วันนี้6กับ9ชน3สูตรนะคะ0ชน2 2ก็ชน2สูตรนะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ VIP นะคะ VIP หวยออก107เลขล่าง13นะคะ107เลขล่าง13อันนี้0มานะคะ7มาอันนี้1มานะคะอันนี้6กับ9หลุด6กับ9กับ8อันนี้หลุด2กับ3 5กับ7อันนี้7อันนี้0เมื่อวานนี้หลุด2สูตรนะคะ VIP หลุด2สูตรวันนี้นะคะ สูตรนี้ได้เด่นตัวเดียวนะคะสูตร6 1สูตร7ได้เด่นตัวเดียวคือ0นะคะที่เหลือก็คือเป็นตัวกันนะคะเนาะ เพื่อนๆที่พี่ชอบสูตรไหนก็คือจัดไปนะคะหน้าก็ ลงเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าหน้าทำเสร็จแล้วหน้าก็เอามาลงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆพี่ ก็เพื่อนๆพี่ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่องของหน้าก็ สนับสนุนนะคะในสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะเนาะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวหน้าแคปเลยนะคะเดี๋ยวหน้าจะเอานอยปกติขึ้นหน้านะคะเพราะว่าจะมีพี่ท่านหนึ่งขอทุกวันนะคะแคปเลยนะคะ นอยปกติเราก็ดูนะคะดูจากสูตรที่เดินแล้วก็ดูจากหลักเลขที่เดินเยอะนะคะแล้วก็สูตรที่ชนนะคะเนาะ แล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะคะก็เมื่อวานหน้าก็ลงไปประมาณ 2-3 สูตรนะคะวันนี้นะคะหน้าก็จะลง ของวัดใจด้วยนะคะเนาะ คือนาคจะไม่ทำเยอะแยะมากมายสูตรนะคะของหวยรัฐบาลไทยคือนาคก็จะเน้นเน้นเน้นไปเลยนะคะเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นาคก็นั่งทำเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้นาคก็จะทยอยลงนะคะเพราะว่าวันนี้ก็วันที่20นะใช่ไหมน่าจะ20แล้วนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็มีสินค้าที่ร้านลงนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของหน้านะคะก็จะมี สินค้าที่ร้านลงแล้วก็คลิปพระเครื่องนะคะแล้วก็ น่าจะไปถ่ายทำสถานที่ นอกสถานที่นะคะเนาะก็ไปหลายๆที่นะคะแต่ส่วนมากก็คือจะไป เน้นนะคะก็คือไปเช่าวัตถุมงคลนะคะเนาะแต่ช่วงนี้ก็คือ ก็ยังเดินทาง ไปไหนมาไหนคือยังไม่ค่อยได้นะคะเนาะเพราะว่ามันก็ยัง เป็นพื้นที่สีแดงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คือการเดินทางมาแต่ลำบากนะคะเนาะก็คือเสร็จโควิดก่อนนะคะเนาะนาคถึงจะได้เดินทางไปหลายๆสถานที่นะคะแล้วก็จะเช่าวัตถุมงคลนะคะก็คือ เอามาเปิดให้เพื่อนๆพี่ๆได้เช่าบูชานะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะฮานอยนะคะ 5:30 6:30 ทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนๆพี่เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ นะคะเพื่อนๆพี่แคปมาเลยนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะหวยรัฐบาลไทยชุดล่างของนาคนะคะ มี4ชุดนะคะ แต่นาค จะลงชุดวัดใจให้ดูก่อนนะคะเนาะ ชุดวัดใจแล้วก็ตัวเด่นก่อนนะคะแล้วก็4ชุดเนี่ยเดี๋ยวนาคจะบอกให้ทีหลังนะคะเมื่อวานนาคทำชนแล้วนะคะก็คือมันออกมาประมาณนั้น แต่งวดที่แล้วนะคะที่นาคชนออกมานะคะมันชนได้ตัวเดียวก็คือ58แต่58มันไม่มานะคะเนาะก็คือ สูตรนั้นนะคะที่นาคลงคือมันหลุดนะคะ แต่ชุดวัดใจนะคะชุดวัดใจนะคะก็ชุดวัดใจนะคะก็คือเข้านะคะก็คือ2 3นะคะ2นี่คือมันเป็นตัวกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆตัวกันก็คือมานะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ นาก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ